คันนี้นะคะแรงบันดาลใจมาจาก Everest Sport นะคะขับสองนี้ลูกหมูจะมาอธิบายค่ะว่าถ้าพี่ๆเนี่ยอยากได้ Everest สี่คูณสี่ แต่อยากเป็นรุ่นสปอร์ตเนี่ยเขาต้องแต่งอะไรกันบ้างหมูพามาชมรุ่น Everest ค่ะเป็น สี่คูณสี่ แต่พี่ๆแปลกตาไปไหมคะ คันนี้นะคะแรงบันดาลใจมาจาก Everest Sport นะคะขับสอง ซึ่งหลายๆท่านนะคะชอบในความหรูนะคะแล้วก็สเปคเพิ่มความสะดวกสบายพร้อมความปลอดภัยนะคะเป็นตัวขับสี่นะคะราคา หนึ่งจุดแปด ล้านค่ะพี่ๆแต่ว่าแต่งเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ คันนี้พิเศษเลยค่ะ request มาแบบขอสปอร์ตเป๊ะๆนะคะคันนี้ประณีตมากๆเลยค่ะเพราะว่าแต่งเนี่ยหลายชิ้นงานมากๆเลยค่ะเอาแบบให้เหมือนที่สุด คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะพี่ๆทำการดำเงาเนี่ยรอบคันเลยเดี๋ยววันนี้ลูกหมูจะมาอธิบายค่ะว่าถ้าพี่ๆเนี่ยอยากได้ Everest สี่คูณสี่ แต่อยากเป็นรุ่นสปอร์ตเนี่ยเขาต้องแต่งอะไรกันบ้าง เริ่มตั้งแต่ด้านหน้านะคะด้านหน้าเนี่ยอันนี้เป็นกระจังเดิมของ สี่คูณสี่ ค่ะพี่ๆแต่ว่าทำการพ่นสีดำนะคะเน้นนะคะว่าพ่นค่ะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลย Everest Sport เนี่ยต้องเป็นดำเงานะคะพี่ๆถ้าเป็นดำด้านเนี่ยจะไม่เหมือน Everest Sport นะคะ งานเนี่ยเก็บดีมากๆเลยนะคะต้องใช้ช่างโดยเฉพาะนะของโชว์รูมเลยค่ะพี่ๆทำการนะคะเก็บงานเรียบร้อยนะคะสีเนียนนะคะใช้งานได้จริงแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานค่ะมาพร้อมหนังสือตัวอะคริลิกแบบนี้นะคะคำว่า Everest นะคะแต่ว่าอะคริลิกอันนี้มันจะเป็นแบบเกรดแบบของแท้เพราะว่าจะเป็นฟอนต์เล็กค่ะพี่ๆอันนี้ทำการนะคะติดใหม่ใส่ตัวหนังสืออะคริลิกแบบนี้กระจังหน้าพ่นอย่างนี้นะคะกล้องของเราก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะกล้องหน้าของรุ่น สี่คูณสี่ นะคะเรดาร์นะคะไม่บดบังนะคะในการใช้งานค่ะลงมาที่ด้านล่างนะคะไม่ได้พ่นนะคะแต่ทำการ wrap สติกเกอร์ค่ะพี่ๆเป็นเกรดที่เขาใช้ wrap แบบรอบคันใช้งานได้ยาวนานค่ะ wrap เป็นสีดำเงานะคะแล้วก็ wrap ไปถึงข้างล่างอีกค่ะพี่ๆและที่ลูกหมูบอกว่ามันประณีตนะคะก็ไฟตัดหมอกนะคะปกติเนี่ยเขาเป็นสีโครเมียมใช่ไหมคะก็ทำการ wrap อีกค่ะพี่ๆเป็นไงคะสวยไหมคะ ใครเนี่ยที่บอกว่าสปอร์ตเนี่ยหายากจังเลยเนี่ยแบบอยากขับรถแล้วนะคะลูกหมูแนะนำอันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะพี่ๆไฟหน้านะคะ Matrix แอล อี ดี นะคะมาจากโรงงานค่ะคันนี้ต้องเป็นรุ่นขับสี่อย่างเดียวนะคะถึงจะมีไฟ Matrix แอล อี ดี Performance แบบนี้ค่ะ ด้านข้างนะคะทำการ wrap เหมือนกันค่ะพี่ๆปกติเนี่ยซุ้มล้อเนี่ยเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะก็ทำให้เหมือนสปอร์ตเนาะก็ทำเป็นสีดำเงาค่ะสวยไหมคะงานอย่างกับพ่นสีถ้าดูในกล้องนะพี่ๆ แต่ถ้าถามว่าข้อดีของการ wrap เนี่ยเผื่อเวลาภายภาคหน้าเนี่ยเราเบื่อเนี่ยเราก็ทำการเอาสติกเกอร์ออกได้เลยนะคะก็จะเป็นสีเดิมนะคะที่มาจากโรงงานค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นสีโครเมียมก็ทำการ wrap นะคะสติกเกอร์กระจกมองข้างนะคะ ก็ wrap อีกเช่นกันค่ะพี่ๆกล้องนะคะสามร้อยหกสิบองศานะคะมาจากโรงงานนะคะคิ้วกันสาดนะคะติดให้ค่ะตรงรุ่นค่ะคันนี้นะคะทำการติดฟิล์มลามิน่ากาเซียค่ะเป็นแบบเซรามิกค่ะพี่ๆสามบานหน้าเนี่ยติดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็บานด้านหลังเนี่ยติดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าสามารถ request ได้นะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแถมมีรับประกันให้อีกค่ะด้านบนเนี่ยขาดไม่ได้นะคะพี่ๆถามว่าด้านบนลูกหมู wrap อะไรบ้างหนึ่งนะคะตรงนี้ wrap ละหนึ่งนะ wrap เป็นสีดำด้านแล้วก็ราวหลังคาก็ wrap ค่ะแต่ว่าเป็นสีดำเงานะคะอันนี้จะไม่ได้ออก Everest Sport นะคะแต่เป็นแบบที่ Everest หลายๆคันเนี่ยเขาแต่งกันนะคะใครเนี่ยที่ขับ Everest เนี่ย wrap หลังคานะคะแทบทุกคันการันตีว่าหล่อมากๆเลยค่ะแล้วยิ่งตัดกับสีตัวรถแบบนี้ด้วยตรงนี้นะคะข้อมือจับนะคะมือจับเรานั่นแหละพี่ๆก็ทำการ wrap เหมือนกันนะคะ wrap สติกเกอร์ keyless ก็ยังใช้งานนะคะได้ดีเหมือนเดิมเลยแต่มาตรงนี้ค่ะตรงนี้ปกติเนี่ยเป็นสีโครเมียมใช่ไหมคะเราต้องทำการพ่นนะคะพี่ๆโดยการที่เราต้องแกะเนี่ยตัวอักษรเนี่ยเดิมของเขานะคะแล้วก็มาพ่นข้างนอกนะคะแล้วก็เอากาวเนี่ยชนิดพิเศษที่ติดแบบดีเลยเนี่ยติดเอาไว้ที่เดิมค่ะต้องใช้ช่างชำนาญเท่านั้นนะคะเพราะว่าสีของงานเนี่ยค่อนข้างจะเรียบเนียนเลยค่ะมาถึงตรงนี้นะคะเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ว่าลูกหมูอยากรีวิวให้ละเอียดตรงนี้ก็ทำการ wrap นะแต่ว่าเป็นสีดำด้านปกติตรงนี้เขาจะเป็นสีโครเมียมนะคะสวยๆแบบนี้นะคะเป็น Everest Sport ได้เลยสปอยเลอร์นะคะก็ทำการ wrap เหมือนกันค่ะเป็นสีดำเงาค่ะพี่ๆเห็นไหมคะลูกค้าบอกว่าพี่รักในความเป็นสปอร์ต Everest Sport น้องจัดให้พี่หน่อยลูกหมูก็ทำการจัดให้ค่ะด้านหลังนะกล้องมองหลังนะคะก็ Full เอช ดี ได้ดีเลยค่ะตรงนี้นะคะก็ทำการพ่นสีนะคะแกะตัวอักษรไปนะคะแล้วก็ติดที่เดิมนะคะเรียกง่ายๆว่าตรงไหนที่เป็นโครเมียมนะคะทำการ wrap นะคะแล้วก็ทำสีนะคะคละกันไปค่ะและนี่นะคะคือรอบคันของ Everest นะคะ สี่คูณสี่ แต่แต่งเป็นรุ่นสปอร์ตค่ะลูกหมูคาดว่านะคะจะตอบโจทย์นะคะพี่ๆหลายๆท่านที่ชอบในแบบ Everest Sport ขับสองแต่รถหายากใช่ไหมคะก็ขับเป็นรุ่น สี่คูณสี่ ไปเลยค่ะจบที่นี่ที่เดียวนะคะการันตีนะคะว่าแต่งแบบนี้หล่อมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะอยากจะแต่ง Everest แบบนี้การันตีนะคะว่าไม่ว่าพี่ๆจะขับรุ่นไหนของ Everest สามารถแต่งแบบนี้ได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบลูกหมูฝากกดติดตามเพจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ